เคสนี้นะครับลูกค้าเอาโทรศัพท์มาให้เปลี่ยนหน้าจอครับ เนื่องจากหน้าจอเป็นเส้นนะครับ แบบนี้ก็ต้องเปลี่ยนอย่างเดียวเลยนะครับผมรุ่นนี้จะเป็น Redmi Note สิบสาม สี่จี นะครับผมอันดับแรกนะครับเราก็จะต้องทำการแกะนะครับ ตัวฝาครอบออกก่อนนะครับผมซึ่งนะครับ รุ่นนี้นะครับก็แกะค่อนข้างที่จะยากนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเหมือนจะเคยแกะมาก่อนแล้วนะครับ แล้วก็กาวเนี่ยเยอะมากนะครับ ตอนนี้เราก็ดึงนะครับหน้าจอเก่าออกเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ประกบนะครับ หน้าจอใหม่เข้าไปนะครับ ทำการเทสนะครับว่านะครับจอที่เราเปลี่ยนเนี่ยมีปัญหาหรือเปล่านะครับ ก่อนที่เราจะลงกาวนะครับ พอลงกาวแล้วนะครับ เราก็ใส่จอจริงนะครับ เข้าไปเลยเสร็จแล้วก็ประกบนะครับ ที่เราแกะออกเนี่ยกลับเข้าเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ฝาหลังนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าใช้งานได้ตามปกติแล้วครับ